มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการโรงไฟฟ้าถ่านหินนะวันนี้จะพูดคุยด้านของคุณประสิทธิ์ชัยหนูนวลเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายปกป้องอันดามันจากถ่านหินครับ สวัสดีครับคุณประสิทธิ์ชัยครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณประสิทธิ์ชัยมากนะฮะที่เกียรติกับข่าวเที่ยงของเราในวันนี้ฮะรู้สึกอย่างไรบ้างครับเมื่อทราบว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลมีแนวโน้มที่จะอนุมัติโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในจังหวัดกระบี่อีกแล้วฮะ
ก็จริงๆเราก็สื่อสารกับรัฐบาลมาตลอดครับว่ามันมันมันไม่คุ้มครับ
ครับ ครับผม
มันไม่คุ้มเพราะว่าถ้าเราต้องการไฟฟ้าเนี่ยกระบี่สามารถผลิตพลังงานหมุนเวียนได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์ครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เชื้อเพลิงถ่านหินครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าใช้เชื้อเพลิงถ่านหินเนี่ยมันก็จะก่อผลกระทบครับ ทั้งด้านการท่องเที่ยวด้วยการเกษตรด้วยแลมซาไซต์แสนไร่ด้วยครับเราได้ทำแบบสอบถามกันนักท่องเที่ยวครับ
ครับ
พันกว่าคนก็บอกว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่กลับมากระบี่อีกเลยถ้ามีโรงไฟฟ้าถ่านหินครับเพราะว่าเขาบอกบ้านเขาเนี่ยมีมาก่อนแล้วแล้วบ้านเขาในยุโรปพยายามปิดให้หมดเพราะมันอันตรายมากครับ
อืม
ฉะนั้นก็บอกเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินไม่ต้องอธิบายกับเขาเพราะฉะนั้นการที่นักท่องเที่ยวไม่มากระบี่หมายถึงว่าไม่มาอันดามันด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
เพราะว่ารายได้อันดามันตอนนี้การท่องเที่ยวประมาณสี่แสนล้านนะครับ
ครับ
เป็นผลกระทบมันก่อจากผลกระทบมหาศาลครับคือโจทย์ถ้าเราต้องการไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถผลิตได้จากแหล่งอื่นครับไม่จำเป็นต้องใช้ถ่านหินครับ
ครับผม
ครับ
ข้อมูลในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ยไปถึงรัฐบาลบ้างไหมฮะ
จริงๆเราได้ยื่นครับล่าสุดได้ยื่นไปถึงนายกรัฐมนตรีครับเมื่อเดือนที่แล้วครับจริงๆยื่นยื่นมาเป็นประจำครับแต่ล่าสุดเนี่ยหมายถึงว่าฝ่ายธุรกิจเขาไปยื่นเองครับ
ครับ
ประธานหอการค้าสมาคมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอะไรไปยื่นกันเองครับก็ก็คงจะถึงนายกรัฐมนตรีครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ยื่นผ่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวมาสักปีสองปีที่แล้วด้วยครับ
อืมครับ ครับผม โดยส่วนตัวเนี่ยคุณประสิทธิ์ชัยคิดว่าเพราะอะไรหรือว่าสาเหตุอันใดที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยมีทิศทางที่จะอนุมัติโรงไฟฟ้าถ่านหินนะไม่ยอมเอาโรงไฟฟ้าแบบอื่นเนี่ยฮะ
คือประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าให้ประชาชนผลิตไฟฟ้าเนี่ยครับ
ครับ
อ่ามันก็จะทำให้อ่า สัดส่วนของทุนใหญ่ในการที่จะส่งไฟฟ้าเข้าเนี่ยมันลดลงครับ
อืม
อันที่สองก็คือว่าตอนนี้มันมีการสัมปทานเหมืองถ่านหินไว้แล้วจำนวนมหาศาลนะครับ
ครับ
ในประเทศอินโดนีเซียแล้วก็ทั้งโลกเนี่ยปฏิเสธการใช้ถ่านหินนะครับ
ครับ
แนวโน้มเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะครับ ทำให้อ่า เหมืองที่สัมปทานแล้วในอินโดนีเซียก็ต้องผลักดันในการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินครับ
อืม
แล้วล่าสุดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ให้บริษัทลูกของตัวเองนะครับที่ตัวเองถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปซื้อเหมืองถ่านหินเพิ่มนะครับซื้อหุ้น หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านนะครับในอินโดนีเซีย เหล่านี้ก็เป็นแรงผลักดันครับที่จะต้องสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินให้ได้ครับ เท่าที่เราศึกษามาเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวครับเพราะว่าเรื่องอื่นเนี่ยมันมันมันฟังไม่ได้ครับเรื่องไฟขาดก็ไม่มีที่ไหนขาดครับตอนนี้ทั้งประเทศมันเกินอยู่หมื่นเมกะวัตต์นะครับ
ครับ ครับผมครับ
แล้วก็ เชื้อเพลิงอย่างอื่นก็สามารถทำได้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์ในกระบี่ครับก็สามารถทำได้ภาคใต้ทุกจังหวัดสามารถทำพลังงานหมุนเวียนครับรวมมาแล้วเป็นหมื่นเมกะวัตต์ครับประเด็นคือ ไม่ให้ทำไม่ไม่รับซื้อ
อืม ครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้คือคือสาเหตุหลักครับที่เราคิดว่าที่เขาผลักดันถ่านหินกันครับ
แสดงว่ามันมีกลุ่มทุนที่ได้รับประโยชน์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังคอยหนุนหลังอยู่แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับคือถ้าเราไปดูโครงสร้างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็จะมีบริษัทลูกนะครับอยู่ห้าบริษัทแล้วก็สามบริษัทเนี่ยทำกิจการผลิตไฟฟ้ารวมทั้งกิจการถ่านหินด้วยนะครับบริษัทลูกก็จะมีเอกชนเข้ามาถือหุ้นด้วยนะครับ
ครับ
แม้ว่าแม้ว่าการไฟฟ้า จะบอกว่าที่กระบี่เนี่ยการไฟฟ้าเป็นผู้ลงทุนในการสร้างโรงไฟฟ้าเองก็ตามครับแต่ว่า เมื่อเราดูโครงสร้างทางการเงินนะครับที่จะเอื้อประโยชน์กันเนี่ยมันหมายความว่าตอนนี้เนี่ยมีสิบบริษัทเป็นอย่างน้อยนะครับที่ทำกิจการเกี่ยวกับเหมืองถ่านหินก็มีโอกาสครับเพราะว่าที่จะสามารถซื้อขายเหมืองถ่านหินกันได้เพราะว่าเราคำนวณไว้แล้วยี่สิบห้าปีถ้าสร้างที่กระบี่มันใช้เงิน
ครับ
หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านนะครับมูลค่าที่จะต้องซื้อถ่านหิน
ครับผม
แปดร้อยเมกะวัตต์ถ้าในอนาคตเพิ่มเป็น หนึ่งพันหกร้อย สองพัน สามพัน เนี่ยมูลค่าเหล่านี้มันก็กลายเป็นหลายแสนล้านนะครับ
ครับ
ที่สามารถที่จะเอื้อประโยชน์กันได้ครับ
ครับผม ทราบมาว่าจะมีการไปชุมนุมเรียกร้องในเรื่องนี้มีแผนการอะไรอย่างไรฮะ พอที่จะเปิดเผยบ้างได้ไหมฮะ
วันที่สิบเจ็ดครับจะไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ คงจะไปกัน ชวนคนทั้งประเทศไปครับเพราะว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับกระบี่เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนกระบี่ครับมันหมายถึงว่าคน
อืม
จะกระทบต่อทั่วประเทศครับเพราะว่าเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยมันมีธุรกิจประมาณร้อยธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะกระทบกันไปหมดครับเรื่องการจ้างงานด้วยแล้วก็สร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มก็จะเป็นภาระให้ค่าไฟเพิ่มขึ้นด้วยตอนนี้ก็มีเกินไปแล้วหมื่นเมกะวัตต์เพราะฉะนั้นผลกระทบทั้งหมดก็จะกลายเป็นผลกระทบโดยรวมเราก็เลยชวนคนทั้งประเทศไป
ครับผม
วันที่สิบเจ็ดที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับส่วนรูปแบบจะเป็นแบบไหนก็คงหารือกันอีกทีแต่โดยหลักการที่เรายืนยันมาตลอดคือ สงบครับไม่ไม่ได้ไปก่อความวุ่นวายอะไรครับ
ครับ ครับผม สุดท้ายนี้ฮะอยากให้เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านฮะที่มีความสนใจอยากจะไปร่วมหรือว่าอ่าอ่าสนับให้ออกมาสนับสนุนในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
จริงๆแล้ว สิ่งที่กระบี่เรียกร้องครับมาตลอดก็คือว่าเราขอพลังทำพลังงานหมุนเวียนเป็น Green Energy นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ห้าสิบ เมืองแรกของโลกครับเราอยากจะประกาศว่าเราเป็น Green City Green ในเรื่องพลังงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบี่ทำได้จังหวัดอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันแล้วก็สร้างธรรมาภิบาลด้านพลังงานของประเทศ
อืม
ดังนั้นมันมันเลยเป็นภาระของคนทั้งประเทศนะครับก็อยากจะชวนคนทั้งประเทศนะครับไปร่วมกันผลักดันนะครับให้กระบี่เป็น เมือง Green City นะครับ Green Energy ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันที่สิบเจ็ดครับ
ครับผมครับเที่ยงนี้ขอบคุณนะฮะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ